ไม่มีใครยืนยันและก็ยังไม่มีใครยอมรับค่ะว่านายกแพทองธารชินวัตรจะประกาศลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามเหตุจากคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนแม้แต่นายกแพทองธารเองยังนิ่งเงียบจะมีก็แต่ยิ้มตอบหลังถูกถามถึงประเด็นนี้ค่ะ
ท่านนายกค่ะท่านนายกจะดับกระแสข่าวเรื่องลาออกไหมคะ
ระวังนะครับ
เพราะว่า
ระวังระวังระวัง
มันมีกระแสข่าวมาก่อน
ระวังระวัง ระวังโต๊ะระวังโต๊ะอย่าเพิ่งนั้นครับอย่าเพิ่งนั้นเกตเกตอย่าเพิ่งนั้น
ก่อนก่อน ก่อนก่อนก่อนที่ศาลจะตัดสินนะคะท่าน ท่านนายกคะมีความเป็นไปได้ไหมคะหรือว่าสุดท้ายเราจะอยู่จนกว่า
ระวังระวังระวังบอยบอยระวังบอย
เดินฝ่าวงล้อมออกไปแบบนิ่งเงียบไม่ตอบคำถามใดๆจะมีก็แค่ยิ้มตอบหลังนายกแพทองธารชินวัตรถูกถามถึงกระแสข่าวการลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยชี้ขาดคำร้องถอดถอนเหตุไม่ซื่อสัตย์สุจริตและฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมกรณีคลิปเสียงสนทนากับสมเด็จฮุนเซนขณะที่นายสรวงศ์เทียนทองในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยปฏิเสธการหารือเป็นการภายในกรณีนายกแพทองธารลาออกหลังร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านความเห็นชอบของสภาที่จะเป็นแผนรองรับสถานการณ์การเมืองและยืนยันว่าไม่ได้กังวลไม่ได้เสียกำลังใจด้วยค่ะ ถ้านายกแพทองธารลาออกจากตำแหน่งก่อนศาลวินิจฉัยคำร้องถอดถอนก็เป็นไปได้ทั้งสองทางค่ะทางหนึ่งเมื่อไม่มีสถานะก็จำหน่ายคดีศาลไม่ต้องวินิจฉัยยึดกรณีแบบนายพิเชษฐ์ชื่นบานขออภัยค่ะยึดกรณีแบบนายพิชิตชื่นบานค่ะเป็นบรรทัดฐานแต่อีกทางหนึ่งแม้จะไม่มีสถานะแล้วแต่ก็มีผลทางกฎหมายศาลย่อมต้องวินิจฉัยต่อไปค่ะ นั่นเพราะว่าบรรทัดฐานของนายพิชิตชื่นบานมีอยู่ให้เห็นอยู่แล้วที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปก่อนหน้านี้นั่นคือการยกคำร้องส่วนนั้นออกหลังลาออกจากความเป็นรัฐมนตรีไปแล้วและคำร้องที่ต้องพิจารณาวินิจฉัยคือคำร้องถอดถอนนายกเศรษฐาทวีสินในตอนนั้นกรณีแต่งตั้งนายพิชิตเข้าข่ายไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมค่ะซึ่งต่างกับคำร้องถอดถอนนายกแพทองธารชินวัตรแม้จะเป็นข้อกล่าวหาเดียวกันแต่พฤติการพฤติกรรมต่างกันแต่สำหรับมุมมองของรองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกกตโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่ารอลุ้นศาลรัฐธรรมนูญจำหน่ายคดีหากนายกแพทองธารตัดสินใจลาออกเองเมื่อไม่มีสถานะก็ไม่ต้องวินิจฉัยค่ะโดยอาจารย์ชี้ว่าเหตุที่ศาลยังไม่นัดวันวินิจฉัยเพราะผู้ถูกร้องขอขยายเวลาส่งคำชี้แจงและศาลก็ติดภารกิจแต่คาดว่าจะมีคำนัดคำสั่งออกมาไม่นัดวันนี้ก็ ยี่สิบ หรือไม่ก็ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมค่ะด้วยเหตุว่าไม่ควรล่าช้ากว่านี้เพราะเป็นคดีสำคัญแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าการดึงเวลาในการล่าช้าออกไปนั้นอาจเปิดโอกาสให้นายกตัดสินใจลาออกเอง แต่ก็เป็นที่สังเกตอีกค่ะว่าถ้านายกแพทองธารรอดพ้นจากการถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ขาดคำร้องขึ้นมาจริงๆก็ยังมีคำร้องเดียวกันที่ปปช.อยู่ระหว่างการไต่สวนด้วยและหากถูกชี้มูลความผิดก็ต้องส่งฟ้องศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งแม้จะไม่มีสถานะเป็นนายกแล้วแต่เหตุแห่งการกระทำนั้นยังคงอยู่หากท้ายที่สุดแล้วศาลฎีกาพิพากษากรณีไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์จะกลายเป็นผู้ที่อยู่ในข่ายขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองส่วนกรณีฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมโทษคือการเพิกถอนสิทธิสมัครลงรับเลือกตั้งตลอดชีวิตและเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสิบปีรวมถึงไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกต่อไปซึ่งก็ถือว่าเป็นกรณีเดียวกันค่ะระหว่างนายกแพทองธารกับอดีตนายกเศรษฐาเพียงแต่ว่าวิถีของการฟ้องนั้นต่างกันอดีตนายกเศรษฐามีคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วก่อนแต่นายกแพทองธารหากลาออกก็อาจจะรอดมือศาลรัฐธรรมนูญแต่ยังมีคำร้องในมือของปปช.อีกค่ะถ้านายกลาออกยังไงตามรัฐธรรมนูญก็ให้ครม.พ้นทั้งคณะและเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่จะว่าไปถ้าจะลาออกก่อนครม.ก็ต้องพ้นออกไปเหมือนกันจะลาออกหลังจากนั้นถ้าศาลวินิจฉัยว่ามีความผิดก็ต้องพ้นจากทั้งคณะเหมือนกันค่ะ